สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกมของ Minecraft นะครับวันนี้ก็อยู่ในเวอร์ชันของ 0.15.90 นะครับบิ้ว1วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวนะครับว่ามีของอะไรมาใหม่มาเปล่านะครับ ก็เวอร์ชันนี้ก็มีของใหม่มานะครับมี หลายอย่างอยู่นะครับเขาบอกว่ามี Wither นะ เห็นเขาบอกว่ามี Wither มา เดี๋ยวขอลองหน่อยนะครับ ก็คือว่าได้มานานแล้วแหละแต่ไม่ค่อยได้เล่น ครับส่วนมากก็จะเล่นแบบ สวายโวนะไม่ค่อยได้เล่นอมตะหรอกนะครับ มันก็บอกว่ามี Wither นะ ปะ ใช่ปะอ๋อมี Wither จริงๆด้วยครับ Wither นี่ก็ ใช้ได้ แล้วอยู่นี่ คือสภาพของ Wither มันก็ พอได้อยู่ค่ะ ได้ อยู่นะครับ มี Wither ครับ มี Wither มีของใหม่มานะครับเห็นเขาบอกว่าต้องใช้บล็อกเพชร ในกระเสียบนะครับ
เดี๋ยวพี่เลยไปเก็บพริกมา 5 ลูกเม็ดไป
1 2
ต้มตำ
นะครับ
พริกหอม
อย่างจ้อง ต้องสร้างแบบนี้นะ เห็นเขาบอกกันอยู่นะครับว่าต้องสร้างเป็นสภาพแบบ
เอียงเอียงเอียง
ไม่ติดไม่ ไม่ติด
ไม่ติดจักตวง นะครับสภาพแบบ
ถือไม้ใหญ่ๆไม่ เขาเอาขนม
ตัวนี้ข้างหน้าหน่อยดิ ยังไง อีห้าอีห้าอี
ครับ
มันไม่เอาเนี่ยวันนี้จะให้ไปส่งเลยก็เอาปลาหมึกมา แต่พอแม่ทำกันเสร็จแม่ไปคือไม่ได้อยู่เลยแล้วลูกไม่ได้อยู่ไง มีตัดหลานเต็ม
ข้างบนก็ต้องเป็นแบบนี้นะ
ลูกไป
หมาไหน แม่ไม่อยู่ เดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยว
ของพี่เราไปเอาพริกมา5 เม็ดเร็วๆ
ก็สร้างเป็นสภาพแบบนี้นะครับโอ้เสีย Wither เนาะ
ตัดห้องเนาะ
อยู่ในถังนะ
ฮะ
อยู่ในถังนะ
นั่นน่ะ มีไง ตัดห้องเลย
สภาพมันก็ นะครับก็
ใบตองไปตัดใบตองไปวางก็ใส่
ถ้ามีเสียงแทรก อะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า
เจมาทั่ว
มันแบบ เขาเรียกว่าแบบ
ลองกินกับข้าวเปล่า
เสียงท่อรถแม่งดัง
ทำไม่ก็เลื่อ
เจ๊สวัสดีครับ
ไม่ผัดก้ม
ถึงเลย
สวัสดีคนตอนเช้าๆมันดีอยู่อย่างนะ
แม่ถึงว่ากุ้ง ให้ต้องกินยัง
นะครับเด็กๆควรจำว่า
ตังมา ทั่วข้างนะมันนี่ก็
<laughs> เด็กๆควรจำว่า
เนี่ยมาดูนะ
เด็กๆควรจำว่านะครับ คือสภาพมัน
ทั่วเราเนี่ยมันผัดแกงได้ ไม่รอใครแพ้แต่ว่ามันแห้งตื้อ
อ่ะวางวางวาง วาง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 
จะแม้ผัดแกงให้อ่ะ
วาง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 
ได้เลยครับ
สภาพมันก็น้อง
ไม่เลือกค้าเลย
เห็นเขาสร้างกันสภาพมัน
เดี๋ยว ย่าง
ก็น่าจะดูได้อยู่
มา
ดีป่ะ ลุงก็ต้องไปเปลือกข้อนะ นี่นะตามเลย ไม่ต้องเลยเพราะมันก็หนักไม่เหลืองเลยโอ้โหทั่ว
ก็ไม่เอาไม่เอา
นะครับให้เป็นสภาพ สร้างแบบฐานใหญ่หน่อย สร้างฐานใหญ่นะครับ นี่จัดให้ตอนยาวเลย นะครับ เราก็จะมารีวิวของมันกันนะครับ รู้สึกว่ากูจะรำคาญวิเทอร์แล้วสินะครับ ฐานมัน ยังไงวะเนี่ยฐานมัน ตีสี่มุม
แต่ให้อยู่ก็แม่ ให้ลูกเกิด ลุงน่าจะคนนี้น่าจะอยู่
ตีสภาพอย่างนี้เลยนะครับ คือยังไงไม่รู้ให้วางให้มันมีเสาไอแสงอย่างเงี้ยขึ้นมา ไอแสงอย่างนี้มันเป็นแสง
นั่งเกือบแพ้ใครเลย
ที่แบบว่าใช้บ่ได้
ไอ้คน
เอาตอนนี้ลงให้
ต้องรู้แม่ได้เหมือน
สภาพข้างในก็จะเป็นแบบอย่างนี้นะครับให้เราแลกของได้ครับ
คิดแค่ดี
เคยพวกเอา
ทำอะไรต้องทำทฤษฎีก่อน
ไอ้แรงอย่างเงี้ยมานะครับ แล้วก็อยากจะรู้นะครับว่า ถ้าวิเทอร์ตายมันจะเป็นยังไงนะครับ ไม่ตายดีกว่า ขอคอมเลยนะครับ ขอคอมเลยขอคอมเลยนะครับ เป็นของบัคครับ กินแล้วครับ นะครับเป็นก็จะเป็นสภาพแบบนี้นะครับพอเราก็ตาย มันก็รู้สึกว่ามันจะกลัวเรานะครับ มันจะกลัวเรานะครับ พอเรามันใกล้ตายมันก็จะเรียกไอ้ลูกน้องไอ้พวกสเกลตันดำมาอย่างนี้ ไม่รู้นะครับมันคงจะเอาลูกน้องมาป้องกันตัวของมันนะครับ เพื่อให้เราตายเร็วขึ้นหน่อยนะครับเราคง ก็อยากจะรู้นะครับว่าสไวเวลอะมันจะเป็นยังไงนะครับ เสียงก็เหมือนโดนคนพวกเราโดนโจมตีนะครับก็แปะแปะแปะอย่างนี้ แต่ผมขอเดาเลือดมันแบบราวๆสัก2 กับ 2-3 พันได้มั้ง2,000ได้ป่ะครับก็มีโซนนะครับ คือที่จริงต้องตีข้างล่างนะครับถ้าตีบน มันก็ตายมันก็จะเป็นแบบนี้ ตัวก็จะเป็นแบบนี้ เลยนะครับ ก็ตุ้มไปเลยครับ ถ้าเป็นสบายวงเนี่ยคุณก็คงจะรู้เนาะครับ มีอะไรมาใหม่อีกมาครับ ไม่มีอะไรมาใหม่มีใหม่แค่ 2-3 อย่างเองนะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมาใหม่เลยนะครับ งั้นการรีวิวก็คงน่าจะมีแค่นี้นะครับแต่ไอแสงอย่างเงี้ยเนี่ย หมายความว่าไงวะเนี่ย
ไปข้างบน ตรงนี้เพราะ
คือแสงเป็นอะไรครับ เราขอลงไปดูข้างในหน่อย ซับซ้อนดีจริงๆ
พ่อ
น่าเราขึ้นไปสูงๆอ่ะ สามารถอยู่
เอาลงมาด้วย
ครับ มันสุดแค่นี้นะครับ
น้ำจิ้มมาได้เดี๋ยว
พากดลงปุ๊บมาเมื่อเรามาตรงไหนสักแห่งนะครับ แล้วก็มันก็จะ บึ้ม
ตอนนี้กินต้องไปสวรรค์น้องนะ ไปแค่เหลือ ไปหมดแล้ว
โอเคงั้นก็ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีครับ
นะ
สวัสดีนะครับบ๊าย ครับงั้นเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ครับขอบคุณครับ ยิปปี้กด subscribe ด้วยนะ
เอาไปนะ
อย่าลืมกด subscribe นะครับแล้วก็ ดูหน้าหลักนะครับหน้าหลักก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีคำว่า new นะครับกดไปที่ store ก็จะมีของไอ้พวกนี้ขึ้นมาครับ ครับนี่ skin ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ new ก็จะมีไอ้พวกนี้มาใหม่นะครับ นี่นะครับ งั้นก็ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe ได้เลยจะมาก็กดติดตามไปเลยนะครับ นั่นขอบคุณมากครับ skin กู
เมื่อวาน ก็ยังแบบข้างล่าง
ไหวไหมเนี่ย skin เนี่ย
มีทั่วมีเสื้อมี